วันนี้ที่ได้นอนบ่ที่นอนนอนนี่บ่บ่ผู้อาจจะบ่ได้นอนล่ะที่หมูบ่สิได้นอนนี่
สินอนไส
นอนนี่บ่จักแล้ว
นอนนำยาย
แม่นนอน
ป๊าดพุงบ่นั่น
แม่นแม่นอยู่พี่น้อง
อาเซีย อาเซียอาเซีย คุณเป็นอาเซียใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือว่าเสื้อมันหด
เสื้อมันโหดน้อย
<laughs>
มันร้ายแรงมาก
เสื้อมันหด
แมน
โอ้ย หมานบ่ล่ะปลามื้อนี้
โอ้ยตัวเดียวพี่น้องสองตัวตัวหนึ่งกับตัวใหญ่พี่น้อง
เว้ย
นี่ส่วนตัวนี้บ่ถือเลยพี่น้อง
ตาบอดบ่
บ่ตาบอดดอก
ปลาตา <laughs>
เห็นบ่ ว่าว่าตาบอดปุ๊บตายเบิด
ปลาตาบอด
ปลาเว้าตาเว้าปลาตาบอดก็สิตาย
ตายจักตัว
สี่ตัว
ตายสี่ตัว
แมนแมน
โอ้ยพุงไหม อาเซีย อาเซีย อย่าหืออย่าหือ มันหือไม่ได้นะคะ เอาลงค่ะ
มันเป็น
อาเซีย สตัง รออยู่บ่
บรอ
ถามพี่น้องมึงรอบ่
รอบ่พี่น้อง
รอรอบ่ค่ะ
อันรอกดติดตาม
รอเนี่ยรออยู่บ่ครับผลตัวเว้าม่วนๆตัว
รอจะบ่พี่น้องครับ
รออยู่บ่ครับ พี่น้อง สตังรออยู่บ่ครับส่วนตัว
รอล่ะ
รออยู่บ่
รอถ้าพี่น้องบ่ว่ารอล่ะ
รอ เอากะถามเพิ่นม่วนๆติล่ะ หันมาแนมกล้องกะถามเพิ่น น้องสะ
พี่น้องรอบ่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> แป้งว่าจักกระป๋องเนาะ
โอ้ยหกกระป๋องหมดแล้ว
โอ้ย มันอาม
แบ่งเบิดหก
ชีวิตจิตใจเด้อพี่น้องนี่เบ็ดนี่ มันนั่งบ่บ่บ่จับเบ็ดตั้งแต่ยามหลับเท่านั้นล่ะ
แม่นแม่นพี่น้องบ่จะไปตั้งแต่ยามละพี่น้องอันนี้อันนี้สายเพิ่งไปซื้อมาตอนกลางวันนะพี่น้อง
นั่น
อุ้ยพี่น้องพี่น้องเสียงระเบิดนี่นี่ขึ้นเรือขึ้นเรือ
<laughs> ขึ้นเรืออิหยังเจ้า เอาหยังบ่
นี่เลยพี่น้อง
โอ้ เอาเอ็นมาให้พี่น้องเบิ่ง
นี่บ่เกินสามวันนี่พี่น้องเป็นเอ็น
ยามใดยามใดแม่สิมารับ
ตักแกพี่น้อง
เต้นโชว์กันน่ะพู้นหยับไปพู้นหยับไปพู้นมันสิตกพู้น เออ น้อยนี่น้อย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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้งตา <laughs> ได้บ่ล่ะ
ไหนยัง
หญ้า ฮะ น้อยน้อย โอ้ย
คันวะ
จะมาโจกก้นให้พี่น้องเบิ่ง
คัน
<laughs> มาหาเกาก้นให้พี่น้องเบิ่ง
คัน
อาบน้ำอยู่คือสิคร้าน โอ้ย มาเกายั่วยั่วอยู่ ยุงกัดก้นติน่ะ
<laughs> ก้นออกหลาย ก้นออกหลายเด้อพี่น้องยุงกัด
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ <coughs> มาพี่มาพี่มันสิตก
พี่ล่ะ
เฮ็ดหยังอยู่หั้น
ชิวชิวของเขียดตำปาด โอ้บ่เกินสามวันเรียบร้อย
น้องตังสิได้นอนทุ่งบ่จักแม่อ้อยบ่มารับ
เฮ้ยเกี่ยวเบาบ้างแล้ว
ถ้าถ้าได้นอนทุ่งเฮ็ดจั่งใดท่าทางแบบว่าได้นอนทุ่ง
เย้
ดึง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 
เดี๋ยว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 
ถ้าถ้าถ้า
ปัดปัดปัด
เอ้าถ้านอนบ้านเดะบาด <laughs> เหงา ถ้านอนทุ่ง
เย้
<laughs> ดึงดึงดึง <laughs> คนอยากนอนทุ่ง น้องตังอยากนอนทุ่งนำยาย จั่งได้ไปซีดเบ็ด
มันเลยพี่น้องครับ ลุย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 
<laughs> หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้ว
หิวข้าวเลยเฮ็ดเบ็ดอยู่
หิวข้าวละ
โอ๊ย
มีซอยซอยมีไงมีปวง มีปวงอยู่ไหน
บ่มีแม่ใหญ่ป่วงมีแต่แม่ใหญ่แก้ว
เอ้าไม่เกี่ยวไปใส่อีกก็มีปวง โอ้ยยังงูเนี่ย รู้ก็ว่ามันเสียไปใส่ มีปวงก็มีเกี่ยว
มักคักกับเบ็ด โอ้
จะว่าทำไม
สิเฮ็ดใหม่อีกบ่นั่น ฮะ สิเฮ็ดใหม่อีกซั้นบ่
แม่นซ้ายมาหน่อย
โอ้ย
โอ้ไม่
อั่นยายว่าอยู่เชือกเอ็นมันสิได้พอสามมื้อบ่ซื้อมาน่ะ
พอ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 ต้อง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 เลื่อนไปก่อน
แต่มื้อเดียวก็สิเบิดล่ะ
มูแล้วสิว่าหยัง ตอนมันออกปุ่นแล้วดิ
โอ้ย เฮ็ดตั้งแต่เบ็ดหมดมื้อหมดวัน
มันหมูมันเป็นบ่ไปยีปวง บ่ไม่ยีปวง บ่ บ่ไม่ยีปวง บักลาเฮ็ดเบ็ดหลายบ่ บ่สนใจไม่ยีปวง
เฮ็ดแต่เบ็ด
บ่ได้สนใจไม่
หมดมื้อหมดวัน
โอ้ยบัดเบิ่งมัดเว้นหาปลาให้เจ้าอันนี้
<laughs> คนเก่ง หาปลาให้แต่ยายป่น
มาหาผู้ใดสิหาไผ
บ่มีแหล้วก็มีแต่บักหล้านั่นล่ะหา คนเก่งก็หาให้ยายกินตั่ว คนหากินหมานเนาะ
มาหากินหมามือหนึ่งอะ
เออ ยายหาบ่เป็นบักหล้าก็หาให้ยายป่น
มึงมีตังค์ล่ะ
บ่มีตังยายก็บ่ได้กินล่ะกินข้าวกับปลาแดกกับเกลือไปหั้นล่ะ
โอ้ย มึงมีตังค์ก็หลายแรงปานนี้แล้วบ่
เว้ย กินข้าวกับเกลือ บักหล้าต้องมาทุกมื้อ
เป็นหยัง
จั่งได้กินข้าวกับ ป่นกับปิ้งปลา
ยายกินข้าวก็ปิ้งปลากระป๋อนบ่ ว่า
<laughs> บักหล้าบ่มาก็กินข้าวกับเกลือ
อาตังมา
กินข้าวกับปลา
อาตังมุมากินข้าวกับเกลือ
แม่น
อาตังมาตุกติกตุกติก ที่
บ่ได้เมือดอกยายว่า แม่อ๋อยบ่มาจักเที่ย
อืม มันมาเธอนั่งออกรถอยู่นี่ล่ะ โอ้ยอ่ะ มันกันยากโพด
<laughs> โอ๊ย เฮ็ดเบ็ดก็สาธุ
สาธุตัว โอ้ย
เอาลาพี่น้องแหน่นี่
บ๊ายบาย
ดีดี สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า สับข่าสับตะไคร้ให้นำแหน่เด้อ ช่องน้อยน้อย
กับซับกับซับสายไฟนี่เด้อ
ข่ากับตะไคร้ใบบักกูด ช่องน้อยน้อยตะมุตะมิฝากแหน่เด้อจ้า ไปละจ้า
ส่องน้อยๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีครับ
<laughs>